พวกเรามาทำเมนูข้าวมันไก่นะคะ พวกเราจะเจียวกระเทียมใส่ข้าวนะคะ แล้วพวกเรากำลังเจียวกระเทียมอยู่นะคะ รอให้หม้อเดือดค่ะ พวกเรามาทำรายละเอียดเกี่ยวกับผักให้เสร็จก่อนนะคะ กระเทียมเจียวเสร็จแล้วนะคะ รอหม้อเดือดนะคะ เราหุงข้าวแล้วนะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะเนาะ พวกเรามาเตรียมผักกันต่อนะคะ ข้าวเราหุงเสร็จแล้วนะคะ เรามาหั่นผักใส่ต้มจืดกันดีกว่านะคะเนาะ ต้มจืดเราเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จนะคะ คือหั่นผักเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็มารอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาตินะคะ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะเนาะ ไก่เราก็เสร็จแล้ว เรามาทำเป็นเส้นๆนะคะ คุณผู้ชม พอเขาเดือดแล้วทำให้เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ไล่ฟองทั้งหมดออกนะคะเนาะ ที่เป็นฟองๆเนาะ เพราะว่าจะทำให้น้ำขุ่นนั่นเองนะคะเนาะ แล้วเราก็อย่าคนบ่อยนะคะ แล้วไฟก็อย่าแฮงจนเกินไปเนาะค่ะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ สามารถทำแบบไหนก็ได้นะคะ ในแต่ละสูตรแต่ละบุคคลแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ น้ำจิ้มเราเสร็จแล้วนะคะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เรามาทำต่อจนกว่าจะเสร็จนะคะ ค่อยมาดูกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ว่าจะยังไงนะคะ นี่ก็รอเขาเดือดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เราค่อยชิมดูรสชาติเนาะค่ะเนาะ ทุบให้ได้เส้นๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฉีกๆเนาะค่ะ นะคะ ให้กระจายกระจายกันหน่อยหนึ่งนะคะ เนาะ ไก่เราเสร็จแล้วนะคะ นี่น้ำจิ้มรสเด็ดเรานะคะ <laughs> เราชอบหั่นพริกใส่นะคะเนาะ ได้ยำตอนพริกนำเนาะค่ะเนาะ ไม่ค่อยเผ็ดเนาะค่ะ ค่อยเผ็ดถึงใจดีเนาะ ได้ที่แล้วนะคะ เปิดไฟแฮงบ่ได้นะคะ กลัวน้ำมันจะขุ่นนั่นเองเนาะค่ะเนาะ เปิดไฟเบาๆนะคะ มาค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ นี่น้ำพริกเรานะคะ ข้าวมันไก่เรานะคะเนาะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มากินข้าวได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ มาดูองุ่นพันธุ์นี้ค่ะ อร่อยนะคะ รสชาติกลมกล่อมดีเนาะค่ะ ลูกก็สวยนะคะ